ไร ผู้ที่เกิดมาในโลกมนุษย์ ถ้าหากไม่ศึกษาก็ไม่อาจจะรู้ว่าต้นไม้ที่ตนเองเห็นอยู่เสมอทุกวันนั้น มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ในโลกของโอปปาติกะ โดยธรรมดาก็มีต้นไม้ มีแม่น้ำ มีภูเขา และมีธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย คนส่วนมากในโลกนี้จะเหมือนกับในโลกมนุษย์หรือไม่ คือถ้าไม่ได้ศึกษาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ปัญหาข้อนี้ข้าพเจ้ามีความสงสัย จึงได้กราบเรียนถามเทพเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งท่านได้กรุณาตอบให้ทราบว่าผู้ที่จะเข้าใจถึงธรรมชาติต่างๆในโลกของโอปปาติกะนั้น โดยปกติจะต้องเป็นคนที่อยู่ในภูมิสูง เป็นคนมีการศึกษามาอย่างดีจากโลกมนุษย์ แล้วมาศึกษาเพิ่มเติมในโลกนี้ จึงสามารถเข้าใจถึงเรื่องธรรมชาติต่างๆของโลกนี้ ข้าพเจ้าได้เรียนถามท่านอีกว่า ต้นไม้ในโลกมนุษย์นี้เมื่อมันตาย แล้วจะไปเกิดเป็นต้นไม้ในโลกของโอปปาติกะได้หรือไม่ เช่นต้นมะม่วงในโลกมนุษย์ เมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นต้นมะม่วงในโลกนั้นทันที อย่างนี้เป็นต้น หรือพูดอีกในหนึ่ง ต้นไม้ก็มีวิญญาณ และต้นไม้ในโลกมนุษย์นี้ก็เกิดมาจากวิญญาณเป็นผู้สร้างขึ้นมา ต้นไม้ต้นใดก็ตาม เมื่อตายแล้ววิญญาณของต้นไม้นั้นจะไปเกิดเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันกับในโลกนั้นได้หรือไม่ ท่านได้ตอบว่า จากความรู้ที่ท่านมีอยู่ในขณะนี้ ท่านเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ วิญญาณของต้นไม้จะไม่มีการสืบต่อโดยวิธีจุติและปฏิสนธิ แต่พลังของวิญญาณที่สร้างต้นไม้ต้นนั้นขึ้นมาจะต้องเหลืออยู่ในเมื่อต้นไม้นั้นได้ตาย พลังที่ว่านี้จะมีอยู่ในบรรยากาศทั่วไป ส่วนต้นไม้ที่จะเกิดในโลกของโอปปาติกะนั้น โดยธรรมดาย่อมเกิดมาจากความปรารถนาของผู้ที่อยู่ในภูมินั้นๆ หรือถ้าจะพูดให้ชัดก็คือ อยู่กับวิบากของผู้ที่อยู่ในภูมินั้นๆ ซึ่งหมายความว่า โอปปาติกะที่อยู่ในภูมินั้นๆ เมื่อมีความปรารถนาอยากจะได้ต้นไม้ชนิดไหน ต้นไม้ชนิดนั้นก็จะเกิดตามความต้องการ และที่มันเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะวิบากที่จะบันดาลให้เกิดต้นไม้ชนิดนั้นมีอยู่ แต่ขอได้โปรดจำไว้ด้วยว่า ลำพังความปรารถนาหรือวิบากของโอปปาติกะอย่างเดียว สร้างต้นไม้ขึ้นมาไม่ได้ แต่พลังแห่งวิญญาณของต้นไม้ ซึ่งมีอยู่ในบรรยากาศทั่วไป พลังอันนี้แหละ คือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดต้นไม้ชนิดที่มันเคยสร้างมาแล้ว กล่าวคือ โดยอาศัยพลังแห่งวิญญาณของต้นไม้ที่มีอยู่ทั่วไปอันนี้แหละ ในเมื่อโอปปาติกะตนใดมีความปรารถนาที่จะได้ต้นไม้ชนิดไหน พลังแห่งวิญญาณของโอปปาติกะตนนั้น ซึ่งประกอบไปด้วยความปรารถนาและวิบากต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวการดึงเอาพลังแห่งวิญญาณของต้นไม้ให้มารวมตัวกันขึ้น แล้วก็บันดาลให้เกิดต้นไม้ตามที่โอปปาติกะตนนั้นปรารถนา อันหนึ่งโดยปกติพลังแห่งวิญญาณของต้นไม้ย่อมมีอยู่มากมาย เพราะต้นไม้แต่ละชนิดเมื่อตายแล้ว พลังอันนี้จะมีเหลืออยู่เสมอ พลังที่ว่านี้เปรียบเสมือนหนึ่งเมล็ดพืชต่างๆในโลกมนุษย์ ซึ่งคนในโลกมนุษย์นั้นเมื่อต้องการต้นไม้ชนิดไหนก็ไปเที่ยวเก็บพันไม้ชนิดนั้นมาปลูก ข้อนี้ฉันใดผู้ที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะซึ่งสันดานที่ติดไปจากมนุษย์นั้นย่อมมีความปรารถนาที่จะได้เห็นต้นไม้งามๆซึ่งความปรารถนาที่ว่านี้ฝังอยู่ในจิตไร้สำนึกแต่มันก็มีอิทธิพลพอที่จะบันดาลให้เกิดต้นไม้ต่างๆขึ้นมาได้ โดยที่โอปปาติกะเหล่านั้นไม่รู้สึกตัวว่าต้นไม้ต่างๆที่ตนเห็นอยู่เกิดจากความปรารถนาในส่วนลึกในจิตใจของตนและด้วยกฎอันนี้เองธรรมชาติที่แวดล้อมในภูมิต่างๆจึงได้แตกต่างกันไปตามสภาพแห่งจิตใจของโอปปาติกะที่อยู่ในภูมินั้นๆในโลกของโอปปาติกะก็เหมือนกับในโลกของมนุษย์คือไม่มีใครรู้ว่าธรรมชาติต่างๆที่มีอยู่นั้นเริ่มเกิดมาตั้งแต่เมื่อไรเกิดมาอย่างไรและผู้ที่มีอยู่ก่อนซึ่งมีอยู่มากมายพวกเหล่านี้เริ่มต้นมาอย่างไรเริ่มมาแต่สมัยไหนเป็นการยากมากที่จะเรียนรู้ นอกจากพวกที่ฉลาดจริงๆเท่านั้นจึงจะรู้แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวเท่าที่ท่านรู้จักที่สามารถจะตอบปัญหาได้ว่า ต้นไม้ต้นแรกเกิดขึ้นมาได้อย่างไร โอปปาติกะคนแรกเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแม่น้ำภูเขาที่เห็นอยู่ครั้งแรกเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อย่างขนาดท่านซึ่งก็นับว่าเข้าใจเรื่องธรรมชาติในโลกนั้นพอสมควรแต่ถึงกระนั้นก็ตอบปัญหาดังที่กล่าวมานั้นไม่ได้ ท่านรู้เท่าที่ท่านตอบมานี้เท่านั้นท่านได้ให้ข้อสังเกตว่าเฉพาะโอปปาติกะที่เข้าใจเรื่องความเป็นไปของธรรมชาติในโลกนั้นเป็นอย่างดีนั้น จะสามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาได้อย่างง่ายดายจากความคิดของตนเอง เพียงแต่ตั้งใจอธิษฐานสิ่งที่ต้องการก็จะเกิดขึ้นทันที บุคคลในโลกของโอปปาติกะที่กล่าวนี้ก็เทียบได้กับนักวิทยาศาสตร์ในโลกมนุษย์ที่สามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาได้โดยเลียนแบบจากธรรมชาติแต่ก็ขอให้จำไว้ด้วยว่า บุคคลที่มีความสามารถอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะมีมาก ส่วนมากของผู้ที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะไม่รู้ถึงความจริงว่า ธรรมชาติต่างๆในโลกของตนเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เขารู้แต่เพียงว่าเมื่อเขาเกิดมาเขาก็ได้เห็นธรรมชาติหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆมีอยู่แล้วและก็มักจะมีความเข้าใจอย่างเดียวกับที่ตนเองเคยเข้าใจเมื่อสมัยยังอยู่ในโลกมนุษย์ข้าพเจ้ายังได้กราบเรียนถามถึงเรื่องเชื้อโรคต่างๆอีกว่า พวกนี้เมื่อตายแล้ววิญญาณของมันจะไปเกิดเป็นเชื้อโรคอยู่ในโลกของโอปปาติกะอย่างเดียวกับที่เคยเป็นอยู่ในโลกมนุษย์หรือไม่ท่านก็ได้กรุณาตอบว่าพวกเชื้อโรคต่างๆหรือพวกสัตว์ชั้นต่ำที่ยังไม่มีระบบประสาท พวกนี้ตายแล้วก็ไม่มีการปฏิสนธิเช่นเดียวกับต้นไม้เหมือนกัน แต่พลังของวิญญาณที่สร้างเชื้อโรคต่างๆนั้นยังมีอยู่แต่มันจะไม่เกิดเป็นเชื้อโรคทันที เมื่อมาถึงตอนนี้ข้าพเจ้าได้ซักท่านต่อไปอีกว่า ในโลกของโอปปาติกะจะมีเชื้อโรคอยู่บ้างหรือไม่ ท่านได้ตอบว่า ในบางภูมิโดยเฉพาะคือในภูมิต่ำนั้นมีแน่และมีมากด้วยตัวอย่างเช่นพวกโอปปาติกะที่อยู่ในภูมิต่ำนี้บางพวกอาหารที่เขากินมีแต่ของเน่าของเสีย และพวกนี้ก็มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอยู่เสมอ ของเน่าของเสียก็หมายถึงมีเชื้อโรคและการที่คนเหล่านั้นเจ็บป่วยก็หมายถึงมีเชื้อโรคความเจ็บป่วยและเชื้อโรคต่างๆมีขึ้นก็เพราะวิบากแห่งกรรมของเขาเอง ท่านได้เตือนให้ตระหนักให้มากว่า อย่าได้เอาเรื่องในโลกมนุษย์มาเปรียบเทียบกับเรื่องในโลกของโอปปาติกะทุกอย่าง พูดง่ายๆว่า อย่าเข้าใจว่ากฎเกณฑ์ในโลกของโอปปาติกะนั้นจะเหมือนกับในโลกมนุษย์ทุกอย่าง บางแง่เท่านั้นที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าคิดให้มากและอีกอย่างหนึ่งท่านได้กล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของโอปปาติกะนั้นเกิดจากวิบาก คือเกิดขึ้นจากสภาพของจิตไร้สำนึกเช่นเดียวกับร่างกายมนุษย์ซึ่งเกิดขึ้นมาจากจิตไร้สำนึกโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมต่างๆในโลกของโอปปาติกะ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร คนที่อยู่ในภูมิต่ำไม่มีทางที่จะรู้ได้ว่ามันเกิดขึ้นมาจากสภาพของจิตไร้สำนึกของตัวส่วนผู้ที่อยู่ในภูมิสูงและได้ศึกษารู้ถึงความเป็นไปในโลกของโอปปาติกะนั้น เขาเข้าใจกฎเกณฑ์ในเรื่องนี้ดี เขารู้จักวิบากของตัวเองดีเพราะฉะนั้นจึงสามารถบันดาลหรือเนรมิตสิ่งต่างๆขึ้นมาตามความปรารถนาจากจิตสำนึกของตนได้ จากคำอธิบายของท่านที่กล่าวมานี้ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกซึ้งในพุทธพจน์ที่ว่าวิญญาณเป็นรากฐานของสิ่งทั้งหลายวิญญาณประเสริฐกว่าสิ่งทั้งหลายสิ่งทั้งหลายสำเร็จมาแต่วิญญาณ และทำให้นึกถึงคำที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าอธิเทวญาณทัศนะของเราถ้ายังไม่บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงแล้วเราก็จะไม่ปฏิญาณว่าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอธิเทวญาณทัศนะหมายถึงความรู้ความเข้าใจในเรื่องโลกของโอปปาติกะทั้งหมด ซึ่งเมื่อพูดอีกในหนึ่งหมายความว่าแม้พระองค์จะเป็นมนุษย์แต่ก็มีความรู้ในเรื่องโลกของโอปปาติกะดียิ่งกว่าพวกโอปปาติกะชั้นสูงสุดเสียด้วยซ้ำไปตามศัพท์แปลว่าการรู้การเห็นที่เป็นไปทับซึ่งเทวดาทั้งหลายซึ่งหมายถึงว่าการรู้การเห็นของพระองค์ในเรื่องโลกของโอปปาติกะสูงกว่าเทวดาทุกประเภทรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอธิเทวญาณทัศนะผู้ที่สนใจขอให้อ่านจากหนังสือผีและเทวดามีจริงหน้าสี่สิบแปดซึ่งข้าพเจ้าได้นำพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มาแปลและอธิบายไว้ในหนังสือเล่มนี้การศึกษาให้รู้ถึงความเป็นไปในโลกของโอปปาติกะนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเป็นความจำเป็นที่ทุกคนควรจะต้องรู้ตามสมควร คล้ายๆกับว่า แม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เข้าเรียนวิชาแพทย์ในมหาวิทยาลัย แต่ก็ควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องกายวิภาค สรีรวิทยา และหลักอนามัยต่างๆพอสมควร ไม่เช่นนั้น เมื่อเวลาเกิดความเจ็บป่วย เราก็จะไม่รู้ว่าจะรักษาอย่างไร ควรไปหาหมอที่ไหน และเมื่อหมออธิบายอะไรให้ฟังก็จะไม่เข้าใจ และด้วยเหตุนี้เอง หลักสูตรเกี่ยวกับสุขศึกษา ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้กำหนดให้เด็กนักเรียนทุกคนจำเป็นต้องเรียน ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโลกของโอปปาติกะก็เช่นเดียวกัน ทุกคนจะต้องเรียนให้รู้พอสมควร และการศึกษาเรื่องนี้ ถ้าหากศึกษาให้ถูกวิธีแล้ว เรื่องนี้เข้าใจง่าย และเท่าที่เรียนรู้ได้จากโลกนี้นั้น ก็เป็นการเพียงพอที่จะให้เรามีกำลังใจทำความดีได้อย่างมั่นคง แม้ว่าเราจะยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากเราไม่ได้ตาทิพย์ เราระลึกชาติไม่ได้ก็ตาม แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะคนไหนมีพื้นเท่าที่ศึกษาไปจากโลกนี้ เมื่อไปเกิดในโลกของโอปปาติกะแล้ว ก็สามารถจะศึกษาหาความรู้ในเรื่องรายละเอียดได้โดยไม่ยาก แต่ถ้าคนไหนไม่มีพื้นเรื่องนี้ไปเลย ก็จะเหมือนกับคนบางคนในโลกนี้ที่เกิดมาเป็นคนโง่ ไม่ได้รับการศึกษา เพราะศึกษาไม่ได้ ไม่มีปัญญาที่จะเข้าใจเรื่องธรรมชาติต่างๆในโลกมนุษย์ทั้งที่เขาเห็นอยู่เสมอ ก็ไม่อาจจะเข้าใจได้ เช่น เรื่องฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า อย่างนี้เป็นต้น คนที่เกิดมาโง่ จะไม่มีทางเข้าใจได้เลยว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ข้าพเจ้ารู้สึกว่าคำอธิบายของท่านเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติในโลกของโอปปาติกะ ดังที่อธิบายมาแล้วในตอนต้นนั้น ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงเรื่องในบาลี อัคคัญญสูตร ซึ่งในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าถึงเรื่องกำเนิดของคนไว้ว่า แต่เดิมทีเดียว โลกมนุษย์นี้ไม่มีคน ครั้นแล้วพวกพรหมอภัสสร ซึ่งพวกนี้ก่อนที่จะไปเกิดเป็นพรหม เคยได้ฝึกสมาธิได้ถึงขั้นทุติยฌาน พรหมพวกนี้มีรัศมีออกจากตัวมาก มีปีติเป็นอาหาร และมีความสามารถที่จะท่องเที่ยวไปในจักรวาลต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย พรหมเหล่านี้เองซึ่งไม่ใช่คนเดียวได้มาพบโลกมนุษย์ ซึ่งในสมัยนั้นธรรมชาติในโลกมนุษย์สวยงามมาก อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผลไม้ต่างๆ ท่านเหล่านี้ได้ทดลองกินผลไม้ในโลกนี้ ในที่สุดก็เกิดชอบใจและพอใจที่จะอยู่ในโลกนี้ และได้อยู่ในโลกมนุษย์นี้มาเป็นเวลานานมาก ซึ่งในคัมภีร์ไม่ได้บอกไว้ว่านานกี่หมื่นปีหรือกี่แสนปีหรือกี่ล้านปี เพราะเหตุที่พวกนี้ชอบรสของผลไม้ต่างๆในโลกนี้ ซึ่งเมื่อก่อนไม่ต้องกินอาหารก็อยู่ได้ แต่ครั้นบริโภคอาหารนานๆเข้า ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไป จากกายทิพย์มาเป็นกายเนื้อโดยที่กายทิพย์นั้นจะมีความเข้มข้นหรือมีความเป็นสสารมากขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งเป็นกายเนื้อโดยสมบูรณ์ครั้นแล้วเพศเดิมสมัยที่ยังเป็นคนก็ได้ปรากฏขึ้นมา ตัณหาราคะก็ได้เกิดขึ้น ครั้นแล้วการเสพเมถุนธรรมก็ได้เกิดมีขึ้นและมีการสืบพันธุ์กันโดยวิธีนี้สืบต่อมาตราบเท่าถึงทุกวันนี้ข้อความโดยสังเขปที่ข้าพเจ้าสรุปมาให้ฟังนี้ผู้ที่ต้องการจะทราบรายละเอียดขอให้อ่านจากหนังสือพุทธวิทยาภาคหนึ่ง ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ข้าพเจ้าได้นำบาลีอัคคัญญสูตรมาแปลและอธิบายไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้นำเรื่องนี้ถามเทพเจ้าองค์ที่ตอบปัญหาข้อที่แล้วมาว่า ข้อความในพระสูตรนี้เป็นเรื่องที่จะเชื่อถือได้เพียงไร ท่านบอกว่าเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และท่านยังได้อธิบายอีกว่าอันที่จริงกายทิพย์ของพวกโอปปาติกะก็คือกายเนื้อที่อยู่ในรูปพลังงานธรรมชาติในโลกของโอปปาติกะก็มีเหมือนกับในโลกมนุษย์ เป็นแต่บางอย่างในโลกมนุษย์ยังไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือสภาพของธรรมชาติที่ยังอยู่ในรูปของพลังงาน และจะพูดว่าเป็นพลังงานที่เป็นนามธรรมก็ได้ เพราะโดยความจริงแล้วพลังงานของวัตถุเช่นแสงเสียงความร้อนไฟฟ้าแม่เหล็กสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือพลังงานนามธรรมที่อยู่ในรูปที่หยาบท่านบอกว่าถ้าได้ศึกษาเรื่องวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ให้เข้าใจโดยละเอียดแล้วก็จะมองเห็นความจริงที่ว่าพลังงานวัตถุก็คือพลังงานนามธรรมที่หยาบ สสารก็คือการรวมตัวของพลังงานนามธรรมที่มีความเข้มข้น เนื้อแท้ของสากลจักรวาลก็คือวิญญาณหรือสภาพที่เป็นนามธรรมนั่นเองท่านบอกว่าการศึกษาเรื่องอนัตตาของพระพุทธศาสนานั้น ถ้าหากไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติต่างๆที่มีอยู่ในโลกทิพย์ ก็เป็นการยากมากที่จะเข้าใจว่าร่างกายที่ยึดถือว่าเป็นตัวเราหรือของของเรานั้นความจริงไม่มีหรือไม่เป็นอย่างที่ตาเรามองเห็นหรืออย่างที่เข้าใจตามประสาทสัมผัสทั้งห้าและถ้าหากคนไหนจะนึกแต่เพียงว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเราเพราะเหตุว่าวันหนึ่งร่างกายจะต้องตายร่างกายจะต้องเปื่อยเน่าผุพังแปรสภาพเป็นอย่างอื่น นึกเพียงแค่นี้ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะความจริงเพียงแค่นี้ซึ่งเห็นได้ง่าย ถ้าหากยังไม่เข้าใจถึงสภาพต่างๆในโลกของกายทิพย์แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่คนคนนั้นจะละความยึดถือในกายเนื้อได้แม้จะรู้ว่ากายเนื้อไม่ใช่ตัวเราก็ตาม เพราะมันเหมือนกับเราจะบอกเขาว่าบ้านที่เขาอยู่นั้นผุพังเก่าแก่เต็มทีแล้วอีกไม่ช้าก็จะพัง ฉะนั้นจงออกจากบ้านหลังนี้ไปเสียทั้งที่เขาก็ยอมรับว่าเป็นจริงตามที่เราบอกแต่แล้วเขาก็จะไม่ยอมออกจากบ้านหลังเก่านั้น ถ้าหากเขามองไม่เห็นว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนแต่ถ้าหากเขารู้แน่นอนหรือมองเห็นแล้วว่าบ้านหลังใหม่ที่เขาจะได้อยู่ที่ไหนเขาก็ย่อมจะเต็มใจสละบ้านหลังเก่าการสอนให้คนทั่วไปเข้าใจเรื่องอนัตตานั้นไม่ยากแต่จะสอนให้คนทั่วไปละความยึดถือในเรื่องตัวตนนั้นยากที่สุดแต่สำหรับคนที่เข้าใจเรื่องชีวิตในโลกของโอปปาติกะเป็นอย่างดีแล้ว การสอนให้ละความยึดถือในกายเนื้อทำได้ง่ายอันหนึ่งท่านแนะให้นึกถึงตัวอย่างในภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการหายตัว ซึ่งเดี๋ยวนี้พวกนักวิทยาศาสตร์ได้สร้างขึ้นมาจากความคิดคำนึงล่วงหน้า จงสังเกตว่า คนที่หายตัวโดยวิธีทำให้ตัวเองละลายกลายเป็นพลังงานไปทันทีนั้น คนที่เป็นตัวละครในเรื่องนี้เขาไม่ตกใจและไม่กลัวที่ร่างกายของเขาจะต้องละลายไปทันที เพราะเขารู้ว่าอีกไม่ช้าร่างกายของเขาก็จะเกิดขึ้นมาอีกในสภาพเดิม เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เป็นห่วงตัวเอง ในทำนองเดียวกับเมื่อเรารู้ว่าชีวิตมนุษย์ก็มาจากชีวิตในโลกของโอปปาติกะ กายเนื้อก็มาจากกายทิพย์และกายเนื้อนั้นเมื่อตายแล้วก็จะไปอยู่ในสภาพกายทิพย์อีกซึ่งปรากฏการณ์ทั้งหมดที่ว่านี้ขึ้นอยู่กับวิบากของกรรมที่มีอยู่ในวิญญาณ ท่านบอกว่าถ้าใครเข้าใจเรื่องนี้อย่างแจ่มแจ้งความเป็นห่วงตัวเองจะเหลือน้อยมาก และพูดได้อย่างเต็มปากว่า คนที่รู้แจ้งในเรื่องนี้ก็คือคนที่เข้าถึงอมตะธรรมในขั้นต้น ส่วนการเข้าถึงอมตะธรรมในขั้นสูงก็คือการบรรลุถึงนิพพาน หรือพูดอีกในหนึ่งคือเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกว่า แม้กายทิพย์ก็ไม่มีจริงเป็นอนัตตาวิบากก็ไม่มีจริงวิญญาณก็ไม่มีจริงเป็นอนัตตา เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสังขตธรรมทั้งสิ้น อันสังขตธรรมนั้นดับได้สูญสิ้นได้หมดไปได้คนที่เข้าถึงความจริงในขั้นนี้ซึ่งหมายถึงเข้าใจเรื่องนี้แจ่มแจ้งจนกระทั่งปล่อยวางในเรื่องตัวตนได้หมด ผู้ที่ก้าวมาถึงขั้นนี้เท่านั้นจึงจะรู้แจ้งจริงๆว่าตัวเราที่แท้จริงมีหรือไม่ตัวเราตายจริงหรือเปล่าการเข้าใจถึงความจริงในขั้นนี้เป็นสิ่งที่ยากมาก ที่ว่ายากก็เพราะโดยสันดานของมนุษย์และสัตว์โดยทั่วไปยังอยากที่จะมีตัวตนซึ่งความอยากอันนี้เหนียวแน่นลึกซึ้งมากทั้งๆที่ความอยากอันนี้โดยตัวมันเองก็เป็นสังขตธรรม คือไม่มีจริงเหมือนกัน และตราบใดที่ยังมีความอยากอันนั้นอยู่ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องตัวตนก็ยังต้องคงมีอยู่ตลอดไป และความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ย่อมมีได้แม้กระทั่งในจำพวกโอปปาติกะชั้นสูงซึ่งโดยธรรมดาก็เป็นผู้ที่มีอภิญญาต่างๆอยู่เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงมนุษย์ผู้มีประสาทจำกัดจะมีความหลงผิดเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของตัวสักเพียงไรและความหลงผิดที่ว่านี้ที่ยังคงมีอยู่ก็เพราะหลงในความคิดของตัว มองไม่เห็นถึงความผิดพลาดหรือความหลอกลวงที่มีอยู่ในความคิดของตัว ท่านบอกว่าท่านรู้สึกเลื่อมใสจับใจในวิธีการสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนว่า จงมีสติมองดูโลกให้เห็นเป็นของว่างเปล่าอยู่เสมอทุกขณะจิต เมื่อถอนอัตตานุทิฏฐิคือความเห็นผิดว่ามีตัวเราหรือของของเราได้แล้ว ก็จะข้ามพ้นจากความตายอยู่เหนือความตายได้ท่านบอกว่าคำสอนบทนี้จับใจท่านมากแต่ถึงกระนั้นโดยสันดานหรือโดยวิบากของกิเลสที่มีอยู่ก็ทำให้ท่านรู้สึกว่ายังละความยึดถือในตัวตนได้เด็ดขาดไม่ได้แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องกายมนุษย์อย่างที่ท่านเคยมีมาแล้วมองเห็นได้ชัดเหลือเกินว่ากายนี้มันเป็นเปลือกของชีวิตจริงๆไม่มีสาระไม่มีแก่นสารไม่คงทนไม่ถาวรและที่ร้ายที่สุดก็คือเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแก่เร็วผุพังง่ายตายง่ายไม่เหมือนกับกายที่ท่านมีอยู่ในขณะนี้ซึ่งดีกว่ากายเนื้ออย่างชนิดที่จะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยท่านได้แนะอีกว่าการเรียนอะไรควรจะเรียนไปตามขั้นของมันโดยลำดับ เพราะสิ่งต่างๆในโลกนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไรย่อมมีความเป็นมาเป็นขั้นๆ ขอให้ดูการเกิดของต้นไม้กว่าจะมีลูกเกิดขึ้น มันมีรากฐานเป็นมาอย่างไรความรู้ของคนเราก็เหมือนกัน จะสอนให้คนเข้าใจเรื่องอนัตตาสอนให้คนไม่เป็นห่วงตัวเองไม่ให้เห็นแก่ตัวก็ต้องสอนไปทีละขั้นเพราะการเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ย่อมขึ้นอยู่กับพื้นความรู้ต่างๆ ถ้าหากคนไหนมีความรู้ที่เป็นพื้นฐานไม่พอก็เป็นไปไม่ได้ที่คนเหล่านั้นจะเข้าใจเรื่องอนัตตาจริงๆหรือให้มีการปล่อยวางได้จริงๆ พระพุทธเจ้าก่อนที่จะละกิเลสได้โดยเด็ดขาดพระองค์ได้ทรงเข้าใจอะไรมาก่อนพระองค์ระลึกชาติได้พระองค์ได้ตาทิพย์รู้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องโอปปาติกะทุกอย่างทุกแง่ทุกมุม และเข้าใจกฎของกรรมอย่างลึกซึ้งถึงที่สุด พระองค์ทรงมีความรู้ในเรื่องเหล่านี้เป็นพื้นฐานมาก่อนจึงสามารถละกิเลสได้ ก็ในเมื่อคนทั่วไปยังสงสัยอยู่แม้กระทั่งในปัญหาตื้นๆที่ว่า คนเราตายแล้วจะเกิดอีกหรือไม่ เราเคยเกิดมาก่อนหรือเปล่า ปัญหาตื้นๆเหล่านี้ถ้าหากยังไม่เข้าใจ ยังละความสงสัยในเรื่องนี้ไม่ได้ ก็ป่วยการที่จะไปสอนเรื่องอนัตตาหรือเรื่องนิพพานเพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเหล่านั้นจะเข้าใจจริงๆด้วยตัวเอง